สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำน้ำพุจากขวดน้ำดื่มแบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะก็เหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังหาสิ่งประดิษฐ์ที่จะทำไปส่งคุณครูนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย นี่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนนะคะ ก็จะมีขวดน้ำดื่มค่ะ แล้วก็โถนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นรูปทรงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการติ๊กจุดที่เราจะเจาะรูได้เลยนะคะ จุดด้านล่างเราจะเจาะให้พอดีกับขอบของปากโถเลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะติ๊กขึ้นมาเหนือจากรูด้านล่างประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเจาะรูได้เลยค่ะซึ่งทั้งสองรูนี้นะคะ เราจะเจาะให้อยู่ตรงกันเลยนะคะ รูด้านล่างจะเป็นรูที่รับน้ำเข้าขวดค่ะ ส่วนรูด้านบนนะคะ จะเป็นรูที่ปล่อยน้ำจากขวดเข้าไปในโถเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองนำหลอดมาวัดดูก่อนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนสีของหลอดก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ และหลอดที่นำมาใช้นะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้เป็นหลอดที่สามารถดัดโค้งงอได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำปั๊มน้ำจิ๋วนะคะ ใส่เข้าไปในโถแบบนี้ค่ะ แล้วประกอบหลอดเข้าไปได้เลยนะคะ เนื่องจากขนาดของหลอดแล้วก็รูของปั๊มน้ำจิ๋วนะคะ มีขนาดเท่ากันค่ะ ดังนั้นพี่อ้อมก็แนะนำให้ตัดที่ปลายหลอดก่อนนะคะ เพื่อที่จะสวมหลอดเข้าไปในรูของปั๊มน้ำค่ะเสร็จแล้วก็ดัดให้โค้งแบบนี้นะคะ แล้วสวมปลายอีกข้างหนึ่งเข้าไปในขวดค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะใส่เข้าไปในรูด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ทำการติดกาวเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึมออกค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งสักครู่ค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็ทำการประกอบเข้าไปกับปั๊มน้ำได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำหลอดส่วนที่เหลือค่ะ ใส่เข้าไปในรูด้านบนเลยนะคะ นี่ค่ะ โดยที่เราจะปรับให้ส่วนปลายเอียงลงด้านล่างเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการติดกาวเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกนะคะ นี่นะคะ ติดกาวเข้าไปจนรอบรูเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งสักครู่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดส่วนปลายของหลอดที่ยาวเกินออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดให้ส่วนปลายอยู่ในระยะของโถพอดีค่ะ นี่นะคะ แค่นี้น้ำพุของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำสีเข้าไปได้เลย วันนี้พี่อ้อมเลือกเป็นสีฟ้าสดใสเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เสียบปั๊มน้ำได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กของปั๊มน้ำได้เลย น้ำก็จะดูดจากโถเข้าไปในขวดนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปในโถเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ น้ำพุของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ